ไปทุกคนไปเที่ยวด้วยกัน วันนี้ เอ่อ เห็นอุโมงค์ไหมคะทุกคน ที่นี่เขาชอบมีอุโมงค์นะคะ เพราะพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขานะคะ อุโมงค์ก็เยอะ ห่างกันแค่ประมาณป้ายรถเมล์หนึ่งก็มีนะทุกคน เป็นอุโมงค์ต่อเนื่องก็มีค่ะ อุโมงค์เขาก็จะมีทำดีค่ะ อุโมงค์มีไฟให้ตลอด แล้วก็มีพัดลม มีสัญญาณจราจรให้ตลอดทางนะคะ ดีค่ะ ยิ่งตอนฝนตกนะทุกคน วิ่งในอุโมงค์สบาย จะออกแล้วนะคะทุกคน จะออกจากอุโมงค์แล้ว ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน เอามาฝากนะคะ สวยไหมคะทุกคน พื้นที่เขามีแต่ภูเขาเป็นส่วนใหญ่ ทั่วประเทศเลยนะทุกคน ไม่ใช่เฉพาะจังหวัดนะ ทั่วประเทศทุกพื้นที่จะมีภูเขา ตัวการสร้างอาคารอะไรเขาก็จะแทรกอยู่ตามภูเขานะ แล้วส่วนใหญ่ชีวิตเขาก็จะอาศัยที่อพาร์ตเมนต์หรือคอนโดนะคะ บ้านเดี่ยวเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะ หายากทุกคน บ้านเดี่ยวก็จะเป็นบ้านที่เก่าแก่มากแล้ว จะไม่ค่อยมีคนอาศัยแล้วนะคะ เก่าๆ สมัยโบราณนะ เขาก็จะมาอยู่ที่คอนโดกันแทนนะคะ คอนโดนี่จะเยอะมากนะคะทุกคน เป็นมองไปนี่เป็นวิวแท่งๆ แท่งๆ เยอะมาก สวยไหมคะ เอามาฝากเพื่อนบรรยากาศการเดินทางสวยๆนะคะทุกคน อีกหน่อยก็จะเข้าฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะทุกคน เพื่อนๆอยากมาเที่ยวก็ ก็มาเที่ยวได้นะ การมาเที่ยวต้องเตรียมเงินมาเยอะๆนะทุกคน <laughs> เพราะว่าค่าครองชีพที่นี่แพง ค่าโรงแรมคืนละห้าหมื่นอย่างอย่างต่ำนะ ห้าหมื่นวอน ห้าสี่ยี่สิบ ก็ตกคืนละสองพัน สองพันกว่า เพราะเดี๋ยวนี้เรทมันอยู่ที่ สี่สิบสี่ กว่าๆนั่นนะคะทุกคน เรทไม่ค่อยดี แลกเงินก็เสียดาย เสียดายกว่าจะหาได้ ประมาณนี้ค่ะทุกคน ฝากเพื่อนๆ ดูคลิปให้จบเป็นกำลังใจให้กัน คอมเมนต์ แสดงความคิดเห็น หรือกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆดูได้นะคะ ถ้า ถ้าถูกใจเนื้อหา แล้วก็การเจอคลิปเพื่อนก็อย่าเลื่อนผ่านนะคะทุกคน เพราะว่ามันสำคัญ การ เอ ไอ เขาจะรู้ ระบบเขาจะรู้นะคะว่าเราเลื่อนผ่านคลิปเพื่อนนะคะ เขารู้หมดว่าเราทำอะไร แม้กระทั่งเราใส่เสียงเพลงผิดยังรู้เลยทุกคน แล้วทำไมเราเลื่อนข้ามคลิปเพื่อนทำไมเขาจะไม่รู้ ระบบเขารู้หมดค่ะ ฉะนั้นเราไม่ต้องไปเลือกที่ว่ารักที่ชังนะคะทุกคน เจอคลิปไหนเราก็ให้กำลังใจ กด กดถูกใจ กดคอมเมนต์ กดสติกเกอร์ไว้นะคะ เพื่อนๆเขามีเวลาเขาก็จะตอบกลับนะคะทุกคน ใจเย็นๆนะคะทุกคน การตอบกลับเนี่ย ไม่ใช่ว่าส่งปุ๊บเขาจะตอบกลับเราปั๊บนะคะทุกคน ขนาดเรา เรามีผู้ติดตามไม่เท่าไหร่เอง เรายังตอบคอมเมนต์ไม่ทันเลยนะทุกคน ถ้าเราไม่ว่าง ถ้าเรามีงาน มีงานหลักอยู่เนี่ย เราจะตอบไม่ค่อยทัน เพราะว่าถ้าจะให้ ให้ทันนะ คุณต้องขยันเข้ามา คือเข้ามามันก็ทำได้ไม่เกินสิบ ต่อเนื่องไม่เกินสิบ สิบ ถ้าเกินสิบ มันจะปิดค่าการมองเห็นเรานะคะทุกคน เขาห้ามทำอะไรซ้ำๆ